ฮัลโหล สวัสดีค่ะ มาพบกับกวางนะคะ ช่อง kwangtarot ค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นดวงความรักของชาวธาตุดินค่ะ ธาตุดินก็มีราศีมังกร ราศีพฤษภ แล้วก็ราศีกันย์ค่ะ สามารถดูวันที่แล้วก็เช็คราศีได้ด้านล่างนะคะ เป็นการนับแบบตะวันตกค่ะ ในคลิปนี้นะคะจะเป็นคำทำนายในช่วงครึ่งเดือนแรกก็คือวันที่ 1 ถึงวันที่ 15 มิถุนายน 2568 นะคะ แล้วก็เป็นดวงโดยรวมทั้งหมดค่ะ ไม่ได้อ้างอิงถึงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ดังนั้นอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรืออาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็เป็นไปได้นะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ ในคลิปนี้ดูได้ทุกสถานะเลยค่ะ ไม่ว่าคุณจะเป็นคนโสด ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน คนมีคู่แอบรักแอบชอบ ก็สามารถดูในคลิปนี้ได้นะคะ หรือว่าจะเป็นชาวสองก็ดูได้ค่ะ ส่วนท่านใดที่สนใจอยากดูดวงส่วนตัวกวางนะคะ ก็สามารถจิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลยค่ะ กวางใส่ลิงก์เอาไว้ในคอมเมนต์แล้วนะคะ หรือว่าจะแอดไลน์ ID ก็ได้ค่ะ ใส่ตัวแอดแล้วก็พิมพ์คำว่า kwangtarot นะคะ ฝากกดไลค์ค่ะ แล้วก็กดติดตามกวางด้วยนะคะเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูสถานการณ์ความรักระหว่างคุณกับเขากันนะคะ ว่าจะเกิดอะไรขึ้นใน 15 วันนี้นะคะ ไพ่ใบแรกค่ะ เป็นไพ่2เหรียญค่ะ ความรักความสัมพันธ์ในคลิปนี้นะคะ อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนค่ะ เป็นความสัมพันธ์ที่ไปไปมามาเดี๋ยวรัก เดี๋ยวเลิก เดี๋ยวบล็อก เดี๋ยวไม่บล็อกนะคะ หรืออาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่เลิกลากันไปแล้ว แต่ว่ายังต้องกลับมาพูดคุยกันอยู่นะคะ บางคนก็ด้วยความจำเป็นเนาะ อาจจะมีภาระผูกพันกัน มีเรื่องของธุรกิจ มีเรื่องลูก มีเรื่องครอบครัว มีเรื่องของการเงินนะคะ แต่บางคนเนี่ยก็อาจจะเป็นเพราะว่าตัวเราเนี่ยยังคิดถึงเขานะคะ ยังลืมเขาไม่ได้ ก็เลยแบบกลับไปพูดคุยกับเขาก็ได้ หรือว่าเขาเนี่ยมาส่องเราก็เป็นไปได้นะคะ ต่อมานะคะ มีไพ่2ดาบนะคะ ตามด้วยอัศวินถือไม้นะคะ คนที่คุณคุยอยู่ค่ะ อาจจะเป็นชาวธาตุไฟนะคะ ธาตุไฟก็มีราศีเมษ ราศีสิงห์ แล้วก็ราศีธนูค่ะ สามารถดูวันที่แล้วก็เช็คราศีได้ด้านล่างนะคะ เป็นการนับแบบตะวันตกค่ะ ดูจากไพ่แล้วนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้ค่ะ เป็นช่วงระยะเวลาที่คุณจะต้องตัดสินใจอะไรบางอย่าง นะคะ อย่างเมื่อกี้ที่กวางบอกว่าอาจจะมีคนเก่าๆกลับเข้ามาใช่ไหมคะพอคนเก่าๆกลับเข้ามาแล้วเนี่ย ความสัมพันธ์มันก็ไม่ชัดเจน ไม่พัฒนา คุณก็เลยอาจจะมาตัดสินใจค่ะว่าจะไปต่อหรือว่าพอแค่นี้นะคะ หรือบางคนที่มีความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน ไปไปมามาเดี๋ยวรักเดี๋ยวเลิก คุณอาจจะรู้สึกเบื่อความสัมพันธ์นี้ แล้วก็ มาอยู่ในห้วงของการตัดสินใจก็ได้ค่ะ ว่าจะทำยังไงดี นะคะนะ หรืออาจจะ อีกอันนึงนะคะ หรืออาจจะประมาณว่า ในขณะที่เราแบบรักๆเลิกๆกับคนนี้เนี่ย อาจจะมีคนอื่นเข้ามานะคะเป็น passion ให้กับเรานะคะเนี่ยคนอื่นเข้ามาเป็น passion ให้กับเราแล้วเราก็ต้องแบบว่าเลือกอะไม่รู้จะเลือกใครดีแบบนี้ก็ได้นะคะ นะต่อมาค่ะเป็นไพ่ The Star ค่ะ คนที่คุณคุยอยู่นะคะอาจจะเป็นชาวราศีกุมนะคะหรือไพ่ใบนี้ก็อาจจะหมายถึงว่าตัวคุณก็ได้นะคะว่า ช่วงนี้ ไม่อยากที่จะ มีความรักอะ อยากที่จะโสดอยากที่จะอยู่คนเดียวนะคะ หรืออาจจะหมายถึงคนโสดก็ได้นะคะ ที่ยังอยากโสดอยู่ นะ แต่ก็ เหมือนกับ ไม่เคยคือยังมีศรัทธาในเรื่องของความรักอยู่อะยังรู้สึกว่า น่าจะมีความรักดีๆรออยู่แต่อาจจะไม่ใช่ช่วงระยะเวลานี้ อาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้นะคะต่อมาค่ะเป็นไพ่ Lover ค่ะ ไพ่ Lover เนี่ยเป็นชาวราศีมิถุนค่ะหรือไพ่ใบนี้นะคะอาจจะมาบ่งบอกค่ะว่า ตัวคุณเนี่ย เป็นตัวเลือกทางเลือกของใครสักคนหนึ่งนะคะหรือไม่เขาคนนั้นก็อาจจะเป็นตัวเลือกทางเลือกของคุณก็ได้นะคะเป็นความสัมพันธ์ที่ เจอกันเมื่อไหร่ก็ spark นะคะแต่พอเวลาอยู่ห่างกัน เราก็แอบสงสัยชั่งใจค่ะว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันเหมาะกับเราหรือเปล่า นะคะนะ เขาจะ เลือกเราหรือเปล่ารักเราหรือเปล่านะมันจะมีความสงสัยใครรู้อะไรอย่างเงี้ยตลอดเวลานะคะ ต่อมาค่ะ ไพ่8ไม้นะคะ ชาวธาตุดินในช่วง15วันนี้นะคะอาจจะได้เจอใครที่ถูกอกถูกใจถูกสเปคก็ได้นะคะผ่านทางออนไลน์นะคะผ่านทางการงานหรือว่าการเดินทางนะคะถ้าคุณต้องเดินทางไกลนะคะแล้วคุณเปิดใจในเรื่องของความรักเนี่ยคุณก็อาจจะได้เจอความรักดีๆเข้ามาในช่วงระยะเวลานี้ก็เป็นไปได้นะคะนะ ต่อมาค่ะเป็นไพ่ Queen of Wands ค่ะ นะ รู้สึกว่าในช่วงระยะเวลานี้เนี่ยชาวธาตุดินเนี่ย ความรักอ่ะไม่เด่นเท่ากับเรื่องของการงานการเงินนะคะนะการงานเนี่ยจะเด่นกว่าใครที่กำลังหางานก็มีโอกาสที่จะได้งานใหม่นะคะ ยกย้ายเปลี่ยนงานอะไรแบบนี้นะคะหรือว่า คุณจะเข้าตา กรรมการเข้าตาผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่เขาจะเห็นศักยภาพในตัวคุณอะไรแบบนี้นะคะนะก็มีโอกาสที่จะได้โปรโมชั่นเนาะช่วงนี้อ่ะมาดูต่อ1ไม้อ่ะจริงๆด้วยนะคะก็มีโอกาสที่จะ ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะนะหรือว่าได้รับความผิดชอบมาใหม่ๆที่เราสามารถโชว์ศักยภาพได้เป็นโอกาสดีๆนะคะนะ นะหรือไม่ค่ะไพ่มันเป็นไพ่ไม้ใช่ไหม หนึ่งไม้เนี่ยเป็นรูปเทียนแล้วก็มีไฟเนี่ย ก็อาจจะหมายถึงความรักความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยค่ะใครที่กำลังทะเลาะเบาะแว้งกันไม่เข้าใจกันก็มีโอกาสที่จะกลับมาพูดคุยกันนะแล้วก็ต่อติดกันอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็กลับมาสปาร์กกลับมาหวานกลับมาเอาใจใส่กันได้เหมือนเดิมก็ได้นะคะนะ ต่อมาค่ะเป็นไพ่อัศวินถือถ้วยนะคะคนที่คุณคุยอยู่นะคะอาจจะเป็นชาวธาตุน้ำค่ะธาตุน้ำก็มีราศีมีนราศีกรกฎแล้วก็ราศีพิจิกค่ะ คนที่คุณคุยอยู่เนี่ยกวางคิดว่าเขาจะมีลักษณะที่ค่อนข้างโรแมนติกนะ โรแมนติกนะคะพูดจาดีหวานล้อมดีก็อาจจะทำให้คุณหลงเสน่ห์เขาได้นะคะอย่างใครที่มีความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนความสัมพันธ์ที่ดูแล้วไปไปมามาเนี่ยก็อาจจะต้องระวังคนที่มาในรูปแบบนี้นะคะนะ หรือบางคนเนี่ย คบกันละเป็นคู่กันละนะคะแต่ว่าเขาคนนี้มักจะ ออกตัวว่าเขาโสด แล้วก็ไปหยอดเพศตรงข้ามหยอดนู่นหยอดนี่หยอดนั่นเนี่ยมันก็อาจจะทำให้เกิดปัญหาได้นะคะ นะ นี่ก็คือเรื่องราวของ ชาวธาตุดินในช่วงระยะเวลานี้นะคะเดี๋ยวกวางจะมาเปิดไพ่เพิ่มเติมค่ะว่ามีอะไรที่ไพ่อยากที่จะบอกเนาะนะอาจจะเป็นในเรื่องของความคิดของเขาก็ได้ในเรื่องของความรู้สึกก็ได้นะคะ ใบแรกค่ะ King of Pentacles นะคะเขาคนนี้เนี่ยพยายามสร้างเนื้อสร้างตัวนะ กลัวว่าจะไม่ทัดเทียมกับคุณ นะคะนะหรือไม่ณตอนนี้ค่ะเขาก็อาจจะรู้สึกได้ว่าเขาอะ ด้อยกว่าคุณในเรื่องของหน้าที่การงานเพราะหน้าที่การงานของคุณกำลังจะรุ่งนี่ ดังนั้นเขาก็อาจจะมีความน้อยอกน้อยใจแต่ว่าไม่เป็นไรเขาก็พยายามที่จะ ถีบตัวเองขึ้นมานะ นะคะ ต่อมาค่ะมีไพ่5ไม้ค่ะ ช่วงนี้ต้องระวังทะเลาะกันนะ ทะเลาะกันเดี๋ยวก่อนแป๊บหนึ่งนะคะ ทะเลาะกันด้วยแบบเรื่องเล็กๆน้อยๆอ่ะ นะคะ หรือว่าเรื่องเดิมๆที่คุณแบบทะเลาะกันอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย แล้วมันเอามาพูดใหม่ ซ้ำแล้วซ้ำเล่าเนี่ย มันก็อาจจะทำให้ทะเลาะกันได้นะคะ ก็อาจจะต้องระวังอารมณ์นิดนึงอะค่ะ ชาวธาตุดินนะคะ นะ หรือบางทีเขาคนนี้นะคะ คนที่คุณคุยอยู่อะค่ะ เขาอาจจะมาขอความช่วยเหลือในเรื่องของการเงินกับคุณก็ได้ แล้วคุณอาจจะไม่ให้ ทำให้คุณสองคนเนี่ยทะเลาะกัน นะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนี่ก็ เป็นส่วนของคุณว่าตัวคุณเต็มใจที่จะช่วยหรือไม่นะคะ เอาแต่พอดีนะคะ ไม่ต้องเบียดเบียนตัวเองว่า เอ้ย เขามาขอเรา 10,000 เรามีอยู่ 10,000 แล้วให้เขาหมด 10,000 เงี้ย นี่มันคือการเบียดเบียนตัวเองนะคะ แล้วคุณจะทานอะไร คุณจะอยู่ยังไงนะคะ ก็ต้องพิจารณาด้วยเนาะ อ่ะ มาดูกันต่อค่ะ มีไพ่6ถ้วยค่ะ 6ถ้วยเนี่ย เมื่อกี้ก่อนหน้านี้ในเรื่องของสถานการณ์ความรักเนี่ย กวางพูดถึงว่าจะมีคนเก่าๆติดต่อกลับมาใช่ไหม คนแบบที่เรานึกถึงแฟนเก่าคนคุยเก่าอะไรเงี้ย ก็มีโอกาสที่จะติดต่อกลับมา 6ถ้วยก็มาย้ำเลยค่ะ ว่ามีโอกาสจริงๆที่คนเหล่านั้นคนที่เรานึกถึงจะติดต่อกลับมานะคะ แต่ไพ่ก็ยังคงบอกว่า ให้พูดคุยกันไปก่อน อย่าเพิ่งด่วนใจร้อนนะคะ อย่าเพิ่งแบบทุ่มเทใจไปให้กับเขา เอาใจไว้ที่เราก่อน ทำนองนี้นะคะ นะคะ แล้วก็1ดาบนะคะ 1ดาบ ไพ่บอกว่าให้พยายามปัดเรื่องไม่เป็นเรื่องอะออกไป เรื่องอะไรเนี่ย แล้วดาบอะอันเล็กจิ๊ดเดียวนะ ขี้บะติ๋ว เรื่องขี้บะติ๋ว นะ ออกไป เรื่องอะไรที่มันกวนใจนะ เรื่องที่ toxic เนี่ย ออกไป ไม่ต้องไปคิดเยอะคิดมากนะคะ นะ แล้วก็ให้เชื่อมั่นในสิ่งที่คุณตัดสินใจ สิ่งที่คุณได้เลือกทางเดินไปแล้วนะคะ ไม่ว่าทางเดินนั้นจะเป็นทางเดินแบบไหนอะไรก็แล้วแต่ให้เชื่อมั่นนะคะ เพราะคุณจะเอาชนะได้แน่นอน คุณจะฝ่าฟันอุปสรรคเหล่านั้นไปได้แน่นอนนะคะ หรือไพ่หนึ่งดาบนี่อาจจะหมายถึงว่าช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาคุณเจอเรื่องราวอะไรที่มันแบบหนักหนาพอสมควรอะไรเงี้ย ไม่ต้องกลัวนะคะ ในช่วงระยะเวลา 15 วันเนี้ย คุณจะฝ่าฟันไปได้นะคะ คุณจะผ่านไปได้อย่างดีเลย ลองขอดูหน่อยค่ะ ความคิดของเขานะคะ 9ไม้ค่ะ กวางคิดว่าคนที่คุณคุยอยู่เนี่ย เป็นคนที่เขาคิดเยอะคิดมากนะ ไม่ใช่ตัวคุณเนี่ย คิดว่าน่าจะเป็นเขานั้นน่ะ มีความคิดเยอะคิดมาก ติดอกติดใจอะไรไปทุกอย่างเลย โอ้ <laughs> นะติดอกติดใจไปทุกอย่างเลยนะคะนะหรือไพ่ใบนี้ก็อาจจะหมายถึงว่าเขาอะยังคิดว่าตัวเราเนี่ยมีกำแพงอยู่ ตัวเราอะยังไม่เปิดใจให้กับเขามันก็ไม่แปลกอะค่ะเพราะว่าเราเป็นธาตุดินเนอะธาตุดินก็มักจะไม่ค่อยพูดในเรื่องของความรู้สึกอะไรก็จะเก็บไว้ในใจนะคะ ทำอะไรก็ดูช้าๆหน่อยนะคะ ต่อมาค่ะมีไพ่สี่ถ้วยค่ะ เขารู้สึกว่าการที่คุณไม่พูดอะ มันคือการไม่ใส่ใจเขา มันคืออะไรที่แบบน่าเบื่อ นี่คือความคิดของเขานะคะ เขาคิดว่าตัวเราบางครั้งก็เรื่องมากอยู่เหมือนกันนะ ต่อมาค่ะ8ถ้วยนะคะ แล้วก็3ไม้ค่ะ ความรักความสัมพันธ์เนี้ยไม่ใช่ทุกคนนะอาจจะแค่บางคนนะคะอาจจะมีการเคยแบบเลิกลากันไปแล้วอะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็กลับมาพูดคุยกันใหม่นะคะ ในความคิดของเขานะคะจริงๆเขาก็ไม่ได้อยากที่จะเลิกลาอะไรไปหรอก เขาก็ยังคงเฝ้ารอตัวคุณอยู่ นะคะ ยังคอยส่องยังคอยดู ว่าคุณเป็นยังไงอะไรยังไงอะไรแบบเนี้ยนะคะแล้วเขากลัวด้วยซ้ำกับการที่คุณสองคนน่ะเลิกลากันเขากลัว นะคะกลัวการไม่มีคุณ นะอันนี้เป็นดวงโดยรวมนะคะอะไรที่ว่าดีก็รับเอาไว้อะไรที่มันไม่ดีรู้สึกไม่สบายใจก็ทิ้งมันไปนะคะหรือว่าไพ่บอกให้ระวังเราก็พยายามมา adapt แล้วก็ปรับปรุงเนาะ อีกอันนึงค่ะ1ดาบไม่ใช่1ดาบสิ1เหรียญนะคะ1เหรียญเนี่ยมันเป็นความคิดของเขาว่าเขาอยากจะ มาเริ่มใหม่ อยากขอโอกาส นะคะขอโอกาสจากคุณด้วยแล้วก็ให้โอกาสตัวเองด้วยที่จะพิสูจน์ตัวเองให้คุณเห็นนะคะว่าเขาก็มีดีเขาก็สามารถที่จะ ทัดเทียมสู้คุณได้อะไรแบบนี้นะคะ นะ นี่ก็คือเรื่องราวของเขานะคะเดี๋ยวว่าขอเปิดในเรื่องของความรู้สึกนิดนึงนะคะรู้สึกไพ่ Strength ค่ะ7เหรียญค่ะ แล้วก็ตามด้วย The Sun ค่ะ ใน EP นี้นะคะแน่นอนค่ะเขาคิดถึงคุณเขารักคุณเขามีความรู้สึกดีๆให้กับคุณนะคะเขาไม่อยากที่จะจากคุณไปไหนเลยอ่ะเขารู้สึกว่ามีคุณคนเดียวที่เข้าใจเขาไพ่ Strength เนี่ยมีคุณคนเดียวที่เข้าใจเขาแล้วก็ อดทนเขาได้ดีที่สุด นะคะ จริงหรือเปล่า นะแล้วก็มีคุณคนเดียวที่เหมือน ให้โอกาสเขาตลอดอ่ะ เวลาที่อยู่ห่างคุณเนี่ย มันรู้สึกหนาวเหน็บไปหมดเลยอะ นะแต่พอได้คุยกับคุณนะรู้สึกสดใส ทุกอย่างมันดีไปหมดเลยนะคะนะถ้าใครตอนนี้อยู่ห่างกันก็บอกไปได้เลยค่ะว่าตัวเขาคิดถึง นะคะ แต่เวลาอยู่ใกล้กันคุณมักจะชอบทะเลาะกันด้วยเรื่องเล็กๆน้อยๆนั่นแหละนะ อ่ะนี่ก็คือเรื่องราวของคุณเดี๋ยวว่าจะเปิดไพ่ข้อความนิดนึงนะคะก่อนที่จะไป ขอดูไพ่ข้อความหน่อยค่ะ ใบแรกนะคะเขาบอกเนี่ยเขาอยากเจอคุณนะคะแล้วก็อยากอยู่ใกล้ๆคุณทุกๆวันเลย นะคะไพ่ทาโร่กับไพ่ข้อความไปในทิศทางเดียวกันถือว่าโอเค นะคะต่อมาค่ะเขาบอกว่าคุณสองคนเนี่ยมีความแตกต่างกันมากจนเกินไปบางครั้งทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันไปต่อยากกวางคิดว่าความแตกต่างนั้นคืออะไรรู้ปะคือการที่คนนึงพูดอีกคนนึงไม่พูด พอไม่พูดมันก็ไม่รู้ไงว่าอีกฝ่ายต้องการอะไร เหมือนมีกำแพงตลอดเวลานะคะดังนั้นเราอาจจะต้องมาปรับตัวนะคะ ต่อมาค่ะเขาบอกว่าเปิดโอกาสให้เราสองคนได้ห่างกันบ้างนะเพื่อที่จะคิดถึงกัน บางทีก็ไม่ต้องห่างกันก็ได้อยู่ใกล้กันก็คิดถึงกันได้นะคะ จบไปแล้วสำหรับชาวธาตุดินนะคะ ใครที่สนใจอยากดูดวงส่วนตัวกวางนะคะก็สามารถจิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลยกวางใส่ลิงก์เอาไว้ในคอมเมนต์แล้วนะคะรายละเอียดที่กวางต้องการค่ะก็คือชื่อคุณแล้วก็ชื่อเขาไม่ต้องมีรูปถ่ายไม่ต้องมีวันเดือนปีเกิดนะคะเผื่อถ้าคุณไม่ทราบอะไรเงี้ยขอแค่ชื่อเล่นก็พอนะคะนะก็สามารถกดลิงก์ได้เลยนะคะวันนี้กวางขอตัวลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย